สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชค ซึ่งก็จะให้ผล ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลย ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ สำหรับในเรื่องดวงดาวก่อนนะ ชาวสิงห์ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ ดาวดีๆมาอยู่ทั้งในเรือนสุภะ ในเรือนกัมมะ นะคะ ดีมาก นะคะ คือต้องบอกว่า เอ่อ มันมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะดี เรื่องราวดีๆนะคะ เอ่อ อยู่ในเรือนชะตาที่ดีกับคุณด้วยนะคะ ดาวในเรือนการเงินก็มาอยู่ในเรือนสุภะ ซึ่งส้มก็มองว่าเป็นอะไรที่ดี รวมถึง ดาวพฤหัสราชาโชค ก็อยู่ในเรือนสุภะ นะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศดีนะคะ มีโอกาสเกี่ยวกับต่างประเทศ การเรียน การไปทำงานศึกษาต่อแบบนี้ได้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความคิด ในเรื่องความเก่ง อ่า ความฉลาด การพร้อมที่จะเรียนรู้นี่มาเต็มนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ส่งเสริมเราในทิศทางที่ดี สิ่งที่ต้องระวังคือด้วยความที่อังคารมาอยู่ในเรือนที่จะต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนหน่อย อาจจะมีคนบางคนทำให้เราอึดอัดใจ นะ เออ ทำให้เราใจร้อนอึดอัดใจ เพราะฉะนั้น เราไม่สามารถปลดปล่อยความไม่พอใจได้ เอ่อ เราไม่สามารถที่จะไม่รับความไม่พอใจได้นะ เอาจริงๆแล้วเราก็เป็นคนธรรมดา ไม่พอใจได้แต่ว่าต้องวางให้ไว ต้องเย็นให้ไวถึงจะดี นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่นะ เริ่มจากงานก่อนนะคะ เอ่อ ส้มจะบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเริ่มใหม่ นะคะ ออกจากที่เก่า งานเก่า ธุรกิจเก่า หรือหุ้นส่วนเก่า เพราะอารมณ์ เพราะว่าขึ้นไพ่สิบถ้วยหัวกลับ และ The Tower คุณไม่ต้องไปกลัวอะไรนะ เอาจริงๆชาวสิงห์เนี่ย คุณไม่ต้องกลัวไพ่นะ ชาวสิงห์ให้กลัวอารมณ์ตัวเอง <laughs> ชาวสิงห์เนี่ยนะคะเป็นอันดับหนึ่ง <laughs> เลย ในเรื่องของความแบบเป็นคนตรง เป็นที่สุด เป็นความเก่ง แล้วบางทีมันมีเรื่องของอารมณ์ที่มันที่สุดแถมเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีคนที่แบบเอาเปรียบเราในการทำงาน มันมีนะ อาจจะต้องระวังอารมณ์ เพราะว่าคนพวกนี้เขาอยากให้เราขึ้น <laughs> เขาอยากให้เราขึ้น แล้วถ้าเราขึ้นตามเขาอะ เราอารมณ์ร้อนตามเขามันเข้าทางเขานะ เออ ระวังให้ดี บางทีก็เป็นเรื่องที่เครียดจากงานแล้วเอามาลงกับคนในครอบครัว อันนี้ก็ไม่ควรเหมือนกัน ระบายได้คุยได้ดีๆนะ เราคุยกันได้ดีๆนะ เพราะฉะนั้นเอาเรื่องของอารมณ์ที่มันจะเผาใจตัวเองอะ อย่าเอามาเผาใจตัวเอง ด้วยการที่คืนกลับไป พอรับมาแล้วให้รู้ตัวให้ไว มีสติรู้ตัวให้ไวว่าโอ้เรารับไฟเข้ามาแล้ว คืนกลับไปไม่เอา ไม่เก็บ แบบนี้ดีที่สุดนะคะ บางคนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเอ่อความร้อนฟืนไฟในเรื่องการทำงานนะ ความปลอดภัยในการทำงาน เช็คอุปกรณ์อะไรต่างๆให้ดีนะ การขับรถขับราด้วย ประมาณนี้ ถ้ามีสติใจเย็น ปัญหาไม่เกิด หรืออาจจะเกิดน้อย หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ การันตีแบบนี้ อืม ดูดวงเพื่อที่จะมาดูว่าแนวโน้มมันเกิดอะไรนะคะ แล้วก็มันมีวิธีป้องกันยังไง เราสามารถทำได้ทะลุไพ่ได้ด้วยการกระทำนะนะคะ สักแป๊บนึงแหละ ส้มมองว่าแล้วถ้าเกิดอยากจะออกจากงาน ส้มอยากจะให้ใจเย็นๆก่อน อย่าทำด้วยอารมณ์เด้อนะ คิดก่อน คิดทบทวนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวคุณก็เย็นละ The Magician แป๊บเดียวนะ คิดก่อนสัก สักวีคหนึ่งสักเจ็ดวันไหม สักวีคหนึ่งคิดก่อน อย่า อย่าเพิ่งหุนหันทำอะไร คิดก่อนสักเจ็ดวันนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่า เออ เราจริงๆเราต้องการจะออก ต้องการจะไปจริงๆ หรือมันแค่อารมณ์ ให้คิดให้แน่ใจก่อน แล้วคุณจะวางแผนชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็คือเรียนรู้วางแผนคาดการณ์ได้เก่งเลย พอสติมาปัญญาเกิดนะ The Magician ปัญญาเกิด ใครที่ทำงานเกี่ยวกับครูอาจารย์ แพทย์พยาบาลแบบนี้นะคะ เอ่อ ข้าราชการหรือเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นหมอดูก็ได้นะ ดีนะคะ บอกเลยว่าดีมากนะคะ หลายอย่างมันเข้าสมองเข้าหัว หรือว่าแม้กระทั่งการสอบการเรียนอะไรแบบนี้ดีหมดเลย ผลออกมาดีนะคะ Ace of Wands นะคะ เนี่ยมีงานใหม่ อ่ะ ถ้าคิดทบทวนแล้วเรารู้สึกว่า อืม เราไม่โอเคแล้วล่ะนะ เราใจเย็นมากละ นะคะ คิดทบทวนยังไงมันก็ได้คำตอบเดิม ก็อาจจะมีหลายคนล่ะค่ะที่มีการเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ในช่วงนี้เลย นะคะ หรือ ในบางคนพอเวลาตัวเองใจเย็นมากขึ้นวุฒิภาวะดี ไม่มีใครสามารถทำให้เรา เอ่อ โมโหโทโสหรือแสดงอะไรที่ไม่ดีได้ มันก็จะมีโอกาส ในเรื่องการทำงานเข้ามาเลยนะคะ โอกาสดีๆในเรื่องการงานเข้ามาเลยนะคะ บางคนได้ทำงานมากกว่าหนึ่งงาน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรนะ บางคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ พวกไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ดี แล้วก็พวกการเงินการธนาคาร การขนส่งโลจิสติกเนี่ยทำได้ดีมาก นะคะ บางคนทำมากกว่าหนึ่งงาน ก็ทำได้เก่ง นะคะ ชาว ชาวสิงห์นี่ถ้าใจเย็นมีสตินะเก่งตลอด <laughs> จะไม่พลาดพลั้งเลย นะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกใบหนึ่งไพ่สรุปนะคะ ก็คือสี่เหรียญหัวกลับ ความกดดันในการทำงานมี แต่เงินมันก็ดีด้วยไง เออ นะคะ เพราะฉะนั้น ก็มองว่ามันก็ไม่มีความสำเร็จใดที่มันไม่มีอารมณ์กดดันเข้ามา แต่ว่าอยากให้ผ่อนคลายนิดนึง หาเวลาผ่อนคลายให้ตัวเองนิดนึง นะ นั่งสมาธิหรือผ่อนคลายอารมณ์สักวันละ สามถึงห้า นาทีก็ได้ ดี นะคะ คือส้มมองว่าการงานน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี หากต้องการสำเร็จในโปรเจกต์ หรือว่าการทำงานอะไร มันผลออกมาดีแน่ๆ แต่เครียดนิดนึง นะคะ ก็ต้องหาเวลาปล่อย ในเรื่องของเงินนะคะ มีเกณฑ์ซื้อของใหญ่ นะคะ ใช้จ่ายเงินกับการซ่อมแซม รีโนเวทบ้าน หรือซ่อมรถ รถเสีย ของเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเงินจำนวนมากอยู่ เอ่อ อาหารการกินกับคนในครอบครัวเยอะ นะคะ แต่หลังจากที่เสียไปเยอะก็ สามารถคาดการณ์ได้ ควบคุม รายจ่ายได้ หรือมีเงินเข้ามาเพิ่ม เงินคล่องตัวนะ ถึงแม้ว่าจะมีช่วงที่เสียเงินเยอะก็ตาม แต่ว่า คล่องมือดี นะคะ ยังมีเงินเก็บ ชาวสิงห์หลายคนไม่ได้มีเงินเก็บที่เดียว บางคนบอกว่า เอ้ย เงินไม่มีแล้ว อย่าไปพูดอย่างนั้นนะคะ จริงๆเงินไม่มีคืออาจจะเงินสดไม่มี แต่ว่าเก็บเป็นอย่างอื่น เนี่ย สองเหรียญเนี่ย แน่นอนหลายคนเนี่ยเก็บเงินหลายทาง ใส่ ไข่ในตะกร้าหลายๆใบ ในตะกร้าหลายใบเนาะ เออ นะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเก็บเงินในช่วงปลายเดือนก็จะได้เงินดั่งใจปรารถนานะ แต่ว่าก็ ก็ต้องอาศัยการเก็บหอมรอมริบแบบมัธยัสถ์มากๆ ซึ่งหลายคนก็ ก็น่าจะมัธยัสถ์มากเลยช่วงสิ้นเดือนพฤษภาแล้วก็ได้เงินเก็บอย่างที่ต้องการเลยแหละ ถ้าตั้งใจทำอะไรต้องทำให้ได้ นะคะ ก็ได้ตามนั้น นะ เอ่อ อย่าพูดว่าไม่มีเงิน อย่าพูดว่าไม่เหลือ ไม่เหลือเงินแล้ว เงินน้อยอะไรเงี้ย อย่าพูดนะ <laughs> นะคะ ต้องบอกว่า อืม เงินยังมี แต่ว่าช่วงนี้ต้องประหยัดหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้ดีกว่านะคะ เอ่อ ในเรื่องของ สุขภาพเนาะ สุขภาพชาวสิงห์นะคะ King of Swords หัวกลับ ความเครียดความดันน่ะ ก็ก็อย่าไปฟิก ตัวเองมากเนาะนะคะ ระวังของมีคม มีการฉีดวัคซีน ให้ระมัดระวังการศัลยกรรม ดูสถานที่อะไรต่างๆให้ดีเรื่องความสะอาด เรื่องความน่าเชื่อถือนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่ศัลยกรรมอาจจะทำให้เรา อาจจะเจ็บปวด เกินไปจนเครียด นะคะ หรือว่า ผิดพลาดได้นะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดี นะคะ The Sun อันนี้ก็คือ Heat Stroke ต้องระวัง แล้วก็พวกผิวหนังแพ้แดดอะช่วงนี้แดดมันเยอะเนาะ ผิวหนังแพ้แดดนะคะ หน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย เออ ระวังแสงแดด Ace of Cups กรดไหลย้อน นะคะ เล็กน้อยนะ เล็กน้อยยังมาไม่เยอะ พวก เอ่อ ความชื้นภายในร่างกาย เกี่ยวกับ ปอด หรือเกี่ยวกับในเรื่องระบบย่อยอะไรประมาณนี้ นะคะ ระบบน้ำในร่างกาย ไต นะคะ หรือว่าเรื่องระบบย่อย โชคลาภชาวสิงห์ค่ะ มาจาก Four of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ที่เป็นผู้หญิง นะ ที่เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเก่งๆ และเป็นเลขที่ชาวสิงห์อาจจะไม่ค่อยชอบ คิดว่าไม่ใช่เลขนี้หรอก แต่จริงๆเป็นเลขนั้นแหละ นะคะ The Magician นะ มาจาก ชาวเอ่อ วันพุธชาวกัน และส้มจะบอกเลยว่าชาวสิงห์ถ้าเกิดว่ามีเซนส์นะ ว่าโชคลาภจะมาจากทางไหนอ่ะ ให้เน้นการคิดวิเคราะห์หน่อย คือบางทีเราอาจจะคิดว่า ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ก็ได้ ถ้าคนมันจะมีโชคมันก็จะมีเอง แต่รอบนี้ต้องคิดวิเคราะห์นิดนึง ถึงจะได้ ถึงจะโดนนะคะ วิเคราะห์หน่อย อ่า เลขนำโชคนะคะได้ เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะคะ เลขนำโชคได้เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะ มีอะไรจะบอก อุ้ยทำไม หมอส้มถึงบอกว่า เป็นเศรษฐีเงินล้าน ยังไม่เห็นไพ่อะไรเลยนะคะ มีอยู่ในนี้แหละ มีอยู่ในไพ่นางฟ้านั่นแหละ นะคะ ไม่งั้นไม่กล้าบอกในแคปชั่นนะคะ Retreat นะ ใบแรกก่อน Retreat นางฟ้าบอกว่า สันโดษบ้าง นิ่งบ้าง พักบ้าง นะ มันจะทำให้เราคิดอะไรได้ดีกว่าเดิม มันจะทำให้เราได้ฟื้นฟูร่างกายตัวเอง เวลาที่คิดอะไรไม่ออก ตัดสินใจไม่ได้ การได้มาผ่อนคลาย นะ การได้ฝึกสติผ่อนคลายบ้าง ใน ใน ในแต่ละวัน วันละแค่แบบ สามถึงห้า นาทีอะ ใช้เวลาไม่เยอะ มันจะทำให้คุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเองได้กลับมานั่งทบทวน มีสติความคิดอยู่ที่กายที่ใจตัวเอง ที่จิตตัวเอง แล้วมันจะทำให้คุณ แก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น นะ การได้ทบทวนมันทำให้คุณ มีสติปัญญาในการเลือกได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ ถามว่าคนอื่นมีอิทธิพลไหม ปรึกษาคนอื่นได้ไหม ปรึกษาได้ แต่สุดท้ายอ่ะ คนที่จะต้องตัดสินใจ นะ ด้วยการใช้ความคิดก็คือตัวคุณเอง ต้องเอาทุกอย่างมาหล่อหลอมแล้ว แล้วคิดเป็นความคิดคุณเองนะคะ Angel Action นะคะ สิ่งที่การันตีความสำเร็จได้ก็คืออันนี้คือนางฟ้าที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องการกระทำ เอ่อ action ที่ ที่มันเป็นเรื่องของการที่แบบ move ไปข้างหน้า นะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าบางทีถ้ามีโอกาสเข้ามาเลย มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาดีๆ อย่างเช่นฟรีแลนซ์หรือนักธุรกิจอะไรประมาณนี้ที่มันมีลูกค้าใหม่ๆอะไรเข้ามาอันเนี้ยบอกเลยว่า ทิ้ง toxic ไปแล้วก็ นะโฟกัสที่อะไรดีๆ แต่ในส่วนของเอิ่ม คนที่ทำงานประจำ มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เปลี่ยนแล้วจะดี ต้องคิดดีๆ อย่างที่บอกไปว่าคิดทบทวน แต่สิ่งที่คุณจะ move ได้เลยก็คือ move ออกจาก toxic หรือคน toxic ก่อน move ใจอ่ะ เออ ไม่ต้องไปรับ อันนี้ดีที่สุด นะคะ Angel of Wealth นะ นี่ไง นางเงือก นะคะ เป็นนางเงือกที่มีปีกนะ นางฟ้านะคะ อันนี้คือนางฟ้าของความร่ำรวยมั่งคั่ง นะคะ เพราะว่ามีหีบสมบัติ ส้มบอกเลยว่าชาวสิงห์หลายๆคนน่ะ มี ถึงแม้ว่าช่วงเนี้ย จะรู้สึกว่า มันค่อนข้างหาเงินยากหน่อยนะ แต่ถ้าคุณ มาเก็บหอมรอมริบสักหน่อย ก็จะได้เงินอย่างที่คุณต้องการเลยนะ หรือในบางคนก็มีโอกาสแล้วมีเงินก้อนเข้ามาทำให้คล่องตัวเลย ทั้งๆที่ก็ใช้เงินไปเยอะแล้วก่อนหน้านี้ รู้สึกแบบตุ้มๆต่อมๆอยู่ ทั้งๆที่มีเงินเก็บนะ แต่ว่ามันก็มีโอกาส มีเงินเข้ามา มีทั้งโอกาสทั้งเงินทั้งงานทั้งเงินเข้ามาเลย นะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆตรงนี้ไป นะคะ มองว่าบางคนพื้นดวงดีๆก็เป็นแสนเป็นล้านได้เลยนะคะ รายได้ที่มาจากการทำงานประมาณนี้เลย นะคะ ถ้าพื้นดวงนะคะอ่ะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะคะ พื้นดวง ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากก็เป็น เป็นพันเป็นหมื่น แล้วแต่เอาจริงๆนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำ นะ ขึ้นอยู่กับ ในเรื่องของการเลี้ยงดูเนาะ การเลี้ยงดูพื้นพื้นฐานครอบครัวอะไรต่างๆเนาะ นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าความโชคดีมีแน่นอนแต่อาจจะไม่ไม่ได้เท่ากันอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวสิงห์ขอให้ชาวสิงห์นะคะ มี ความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ